เปิดดวงลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนที่จะรับทรัพย์ก้อนโต ได้เวลาตั้งหลักตั้งตัวเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี และจะเจอทางที่ใช่ ไร้อุปสรรคและขวากหนามนำไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ได้เวลามารับชมแล้วนะครับ ว่าเดือนมิถุนายนนี้ ชาวตุลจะเป็นเดือนที่ดีมากๆที่สุด เดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนเลย ให้รีบขยันลงมือทำให้มากที่สุดครับ เพราะคุณจะรวยที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะ และที่อาจารย์จะมาดูก็คือจะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้แบบละเอียด เรียกว่าดูก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อน มีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มสิ่งที่สำคัญมากครับ ก็คือเรื่องการเงินการทองของเรานะครับ ก็การเงินของชาวตุลคือดาวอังคารครับ ดาวอังคารตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนนี้บอกเลยนะครับ ว่าเดินหน้าเต็มกำลังแล้ว ไม่เหมือนในครึ่งปีหลังของปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ เรียกว่าโอ้โหดาวการเงินเดินหมดแรงครับ เป็นกันไหมครับ ได้เงินทีละนิดทีละหน่อย หรือไม่ได้เลย หรือยึกยึกยักยักเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ เป็นกันใช่ไหมครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ แต่หกมิถุนายนไปแล้วครับ เดินหน้าติดสปีดติดเทอร์โบเต็มกำลังอยู่ในภพลาภะด้วยครับ เอาแล้วครับ แปลว่าเงินทองไหลมาเทมาครับ ดาวอังคารเป็นตัวแทนของการกล้าแข็งขยัน แปลว่าถ้าขยันแบบสุดๆมามากมายอย่างแน่นอนนะครับ และบางครั้งต้องมีการประมูลแข่งขันก็ไปแข่งเลยนะ ทีนี้แข่งแล้วจะชนะ เพราะทั้งดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในภพสุภะ ราหูที่เคยอยู่ในเรือนอริก็อยู่ในภพ ปุตตะอีกเป็นเกษตราธิบดี โอ้โห ด้วยมุมดาวอย่างเงี้ยทำอะไรมีเกณฑ์จะความสุขความสำเร็จความเจริญครับ มีแต่รวยน้อยกับรวยมากนะครับ ที่บอกอย่างนี้เพราะอะไร ก็ขึ้นอยู่กับดาวอังคารการเงินเดิมของท่านตอนเกิดไง ถ้าเดิมเป็นอุด เป็นเกษตราธิบดีหรืออยู่ในภพลาภะแบบนี้ มีเกณฑ์จะรวยมาก แต่ถ้าไม่ใช่ เป็นอริมรณะวินาศก็รวยลดหลั่นกันออกไปนะครับ แต่ให้บอกเลย ถ้าดูภาพรวมเนี่ยดีนะครับ ในเรื่องการเงิน เพราะนั้นอย่าช้า ขยันสู้ลุยจะประสบความสำเร็จ และไม่ใช่แค่ดาวอังคารการเงินดีนะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีคนมาเมตตาอุปถัมภ์อยู่ในภพสุภะ แล้วยิ่งวันที่ สองมิถุนาอีกครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราครับ ที่ไปสถิตอยู่ในเรือนอริ โอ้โห ให้เราหนัก ให้เราเหนื่อย ให้เราแย่ หรือป่วยเจ็บ หรืออุบัติเหตุ หรือไม่มีรถขับอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้พ้นออกไปแล้วนะครับ ย้ายวันที่สองมิถุนาเนี่ยมาเล็งลัคนาเรา อ่า ถึงแม้จะเป็นปุปุปะปะ หรือเป็นพินทุบาทเนี่ย ก็แค่สื่อให้เรารู้ว่าต้องทำตัวอ่อนโยน อ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตน ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ย ไม่ใช่ให้ไปดุด่าว่ากล่าวไม่ได้ให้ไปไฟไม่ได้ให้ไปทำตัวก้าวร้าวถ้าทำตัวซอฟๆอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง เงินทองบ้านรถที่ดิน พูดอย่างนี้เลยนะครับและที่สำคัญดาวพุธอีกครับย้ายวันที่สาม มิถุนายนโอ้โหที่ผ่านมาดาวพุธอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าทำอะไรไม่ค่อยได้พูดอะไรไปคนก็ไม่ค่อยฟังแต่หลังจากสามมิถุนาเห็นไหม ก็จะเป็นการสื่อสารที่ดีอยู่ในภพสุภะแปลว่าพูดแล้วจะประสบความสำเร็จการขายประสบความสำเร็จปิดจ็อบปิดดีลได้นี่ก็ดีหมดเลยดาวพุธปีนี้อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสอีกเป็นคู่เจรจาคู่ปัญญาโอ้โห คิดดีทำดีพูดดีประสบความสำเร็จและยังไม่จบอีกนะ เนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเลยก็ว่าได้นะครับดาวอาทิตย์อีกเดี๋ยวรอวันที่สิบ ห้ามิถุนายนนะครับดาวอาทิตย์ก็จะมาทำมุมกับดาวพฤหัสและดาวพุธในภพสุภะโอ้โหมีแต่เรื่องดีๆมีแต่เจริญรุ่งเรืองนะครับไร้อุปสรรคไร้ขวากหนามแล้วนะนาทีนี้ต้องขยันต้องทุ่มเทต้องลุยทำให้เต็มที่เห็นไหมแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จเงินทองก็จะไหลมาเทมาโอ้โหเข้าแล้วเข้าอีกเลยก็ว่าได้แปลว่าการเงินคุณเนี่ยจะได้มาจากทุกทิศทุกทางการงานความขยัน นะครับหรือแฟนคู่สายเปย์ก็ยังได้เลยเพราะดาวอังคารเป็นดาวตัวแทนเรื่องคนรักความรักไงโอ้โหมาดีขนาดนี้นะบอกเลยนาทีนี้ ทำให้แบบสุดๆไปเลยนะครับเหมือนกับสายฝนที่โปรยกระหน่ำลงมาในช่วงเวลานี้ก็แปลว่าทำให้หนักเหมือนสายฝนที่ตกอย่างหนักเนี่ยรับรองคุณก็รวยอย่างหนักเลยก็ว่าได้แหมก็ยินดีด้วยนะครับส่วนในเรื่องโชคลาภก็มีให้อย่างแน่นอนนะครับแต่อดใจรอหน่อยนะครับไม่ใช่ช่วงต้นเดือนเพราะต้นเดือนดาวโชคลาภยังอยู่ในเรือนมรณะไม่โดดเด่นแต่ถ้าเป็นสิบห้ามิถุนาไปแล้วครับได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาโชคลาภก็มาเองโอ้โหเรียกว่ามีโชคลาภตั้งแต่หลังสิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปอยู่ในภพสุภะได้จากตัวเราเองได้จากวัด ได้ไปเสี่ยงโชคที่วัดซื้อที่วัดก็ได้สถาบันโรงเรียนการศึกษาโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นหมดนะครับซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชคเพราะราชาโชคอ่าซื้อตอนกลางวันอย่างเงี้ยและดาวการเงินก็อยู่ในภพลาภะอีกอันนี้ชัดมากจะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบและดาวราหูอีกเป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะอีกปุตตะก็แปลว่าเสี่ยงโชคไงโอ้โห นาทีนี้รับทรัพย์กันเต็มๆครับชาวตุลมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับดาวอาทิตย์ตอนเกิดของท่านถ้าดาวอาทิตย์ตอนเกิดเป็นราชาโชคเป็นเกษตราธิบดีเป็นสถิตอยู่ในเรือนการเงินอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ได้เยอะหรือเป็นอุดอีกอ่าเห็นไหมเนี่ยก็อยากรู้อย่างนี้ก็จองคิวมาดูดวงกันได้นะครับจะได้ดูเจาะลึกกันไปเลยว่าเราจะมีหรือเปล่านะครับ เพราะอาจารย์ก็จะอ่านรีวิวให้ฟังเพราะบางท่านก็ขับรถอยู่ไม่ได้อยู่หน้าจอนะครับขอบคุณอาจารย์เกตมากนะครับมาได้ปรึกษาดวงชะตาไปทางไหนต่อดีอ่านตามดาวของเรายังกับรู้จักเรามาก่อนแม่นนะคะให้คำปรึกษาดีไม่เร่งไม่รีบจะรีบได้ไงครับผมลาออกจากงานแล้วนะครับเต็มที่แน่นอน ต่อมาอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณอาจารย์เกตเทวามากๆครับผมข้อหนึ่งดูแม่นมากครับตรงกับชีวิตวัยเด็กจนถึงตอนนี้เลยและแม่นยันลูกเลยอ่ะข้อสองแนะนำเสริมสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้เข้ากับดวงเกิดข้อสามแนะนำปรับตัวต้องทำอย่างไรเพื่อชีวิตดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นอ่ะเห็นไหมนี่คือเป็นหัวใจของการดูดวงเลยครับอาจารย์เกตเทวาบอกครบหมดตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ดีๆแบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าจองมาได้เลยนะครับ เป็นไงครับเรื่อง เงินโชคลาภว่าดีแล้วนะครับการงานยังไปได้อย่างต่อเนื่องครับเพราะดูดาวที่สถิตอยู่ในภพสุภะสิครับมีทั้งดาวอาทิตย์พุธพฤหัสบดีเข้ากลางเดือนไปแล้วเนี่ยเหมือนจะลงล็อกลงตัวในทุกๆอย่างเช่นการงานเราต้องไปขายไปขายงานไปขายของเป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยทำธุรกิจมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จยิ่งวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนอีกดาวพุธโคจรเข้าสู่เดือนการงานนะครับหมายถึงการพูดการสื่อสารการขายการเจรจาติดต่อจะประสบความสำเร็จเซ็นสัญญากันและดาวพุธอยู่บ้านดาวจันทร์บ้านการงานแล้วอีกโอ้เรียกว่าส่งเสริมกันครับเป็นคู่มิตรจะมีคนมาส่งเสริมมาอุปถัมภ์มีสาย support มีผู้ใหญ่ใจดีนะโอ้โหแปลว่าลุยตะลุยในงานเลย ประสบความสำเร็จและใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยก็จะดีนะครับและต่อมาครับราหูเป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะแปลว่าอะไรจะมีโปรเจกต์เข้ามาเป็น job job อีกโอ้โหโปรเจกต์เข้ารัวๆก็รวยสิครับและราหูไปเล็งกับดาวอังคารอีกเป็นคู่ธาตุลมแปลว่าเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วจะประสบความสำเร็จโอ้โหเอาสิครับ นาทีนี้ดีจริงๆนะแต่ขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะทำตัวให้น่ารักน่ารักเข้าไว้ยิ้มแย้มแจ่มใส entertain ดีหรือไม่ก็ทำเองทำคนเดียวนาทีนี้ยังไม่ใช่จังหวะของการจะไปมีหุ้นส่วนเพราะดาวศุกร์เล็งลัคนาศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ทำเป็นคู่แล้วจะเหนื่อยทำเดียวทำซิงเกิลแล้วจะดีนะครับ งานลาดงานหลวงประสบความสำเร็จ นะครับ ตกงานเริ่มมีเกณฑ์ได้งานและงานนี้นะใครทำธุรกิจเตรียมขยับขยายลุยได้เลยจะเปิดตัวจะโพสต์ออนไลน์ไลฟ์สดยิ่งดีแต่ว่ามีดาวเกตกลุ่มลัคนานี่เราดูครบทุกดวงเลยนะดาวเกตแปลว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเราไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประสบความสำเร็จในงานช่วงนี้ก็จะดีนะครับหรือถ้าเราเป็น ทำงานในออฟฟิศ แนะนำให้ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางในออฟฟิศเราขอพรให้ประสบความสำเร็จก็ได้หรือใครทำงานที่ออกนอกสถานที่ก่อนจะไปคุยกับลูกค้าไปสังเกตว่าลูกค้าเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเช่นพระพรหมพระศิวะพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ย ไปบอกส่งจิตไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกค้าก่อนว่าขอให้การคุยครั้งนี้ประสบความสำเร็จ มีสิทธิ์จะคุยได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นไหมเขาเรียกสายมูก็ต้องมางานนี้ในเรื่องการงานเห็นไหมนั้นการงานมีเกณฑ์เดินหน้าก้าวหน้าลุ่งโลดขยับขยายพบทางที่ใช่แล้วไปต่อลุยได้เลยนะครับตรงนี้นะอ่าส่วนการเรียนก็ดีเหลือหลายครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวอังคารโอ้โหช่วงนี้ก็ขยันขยันเรียนขยันอ่านมีเกณฑ์จะสอบติดนะครับ ได้หมดเลยเป็นข่าวดีในเรื่องการเรียนด้วยอ่ามาถึงท่านนี้ก็บอกว่าดูดวงกับอาจารย์แม่นมากแม่นเหมือนตาเห็นดูนานดูละเอียดแนะนำการทำธุรกิจเหมือนเป็นที่ปรึกษาอ่าก็นี่ไงคุยกันเรื่องการงานผมก็ต้องแนะนำธุรกิจให้คุณได้ที่ตรงกระดวงและจะไปได้ง่ายขึ้นใครอยากได้อย่างนี้ก็จองมาครับ ต่อมาครับขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์ตอบได้ละเอียดมากค่ะใจดียินดีตอบคำถามมากๆเลยค่ะใส่ใจในละเอียดตามดวงจริงๆค่ะเหมือนช่วยหาเข็มทิศประกอบการตัดสินใจได้ดีมากและมีความแม่นยำตรงมากตอบได้ทุกคำถามจริงๆค่ะคุ้มค่ามากๆอ่านี่ผมบอกเลยนะค่าครูยังไม่ถึงหลักพันเลยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครพร้อมจองมาได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันต่อครับในเรื่องความรักและครอบครัวก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีไว้ก่อนนะครับเพราะดาวอังคารเป็นตัวแทนเรื่องภพปัตตนิคนรักคู่ครองหุ้นส่วนอยู่ในภพลาภะตั้งแต่หกมิถุนาแล้วแปลว่าคู่สายเปย์แฟนสายเปย์ใครเจอกันช่วงนี้ก็มักจะต้องเลี้ยงเราปูเสื่อเราไปกินไปเที่ยวฟรีได้หมดนะครับ แต่ติดอยู่นิดเดียวคือดาวตัวเองนี่แหละไปเป็นปุปุปะปะอยู่ในเรือนคู่ก็แปลว่าเอออย่าจะอ่อนแอเมื่อมีคู่ก็ได้ตอนนี้จะอ่อนไหวง่ายอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูให้ดีแล้วกันค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะอย่าเพิ่งไปมีอะไรกันเพราะว่า ดาวศุกร์ยังเล็งลัคนาอาจารย์เจ้าว่าจะรอนิรันดร์ไปให้เขาก่อนอาจจะผิดหวังได้แต่ถ้าแค่คบหาศึกษาเรียนรู้ดูใจออกเดททานข้าวกันได้ไม่มีปัญหาเขาจะเลี้ยงเรานะอันนี้ก็คือแนะนำสำหรับคนโสดนะครับแต่เดี๋ยวถ้าดาวศุกร์ย้ายออกจากเรือน ปัตตานิเนี่ยแหละก็จะดีขึ้นอย่างมากแปลว่ากลางปีปลายปีเนี่ยความรักมีเกณฑ์สุขสมหวังได้นะครับแต่ตอนนี้ให้ดูดูกันไปก่อนสำหรับคนโสดนะครับส่วนคนมีคู่ ก็แปลว่าที่หนักที่เหนื่อยก็จะเบาก็จะเริ่มดีขึ้นมีปัญหากันน้อยลงและดาวพุธเด่นอย่างเงี้ยแปลว่าพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารเคลียร์ใจกันได้เลยจับเข่าคุยกันแล้วจะเคลียร์กันได้แต่เราต้องยอมเขาหน่อยนะมันจะเป็นอะไรที่ดีเพราะเรายอมปุ๊บดาวอังคารไปอยู่ลาภะเลยเห็นไหมดีหรือดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเราศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาถ้าเราปากหวานอะไรก็ดีไปหมดอ่าพูดอย่างนี้เลยเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ทั้งเดือนเลยนะครับ นะและต่อมาในเรื่องของครอบครัวครับ Family ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า มีเกณฑ์จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะเพราะดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนอริไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ได้แบบเบาๆนะก็คือไปลุยงานบ้างงานทำงานประสบความสำเร็จร่ำรวยก็ต้องออกข้างนอกเยอะหน่อย หรือบางคนก็มีเกณฑ์นำรถ ได้เวลาครับไปซ่อมไปเคลมประกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือบางคนก็เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถหรือบางคนก็ซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยหรือระวังคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับล่าสุดก็มีตัวอย่างคนใกล้ตัวนะครับคุณพ่อคุณแม่เริ่มป่วยเริ่มไม่สบายเล็กๆน้อยๆอ่าเพราะฉะนั้นก็ดูแลกันให้ดีๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากในเรื่องของบุตรบริวารหรือเรื่องลูกเนี่ยโอ้โหดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีเพราะปุตตะแปลว่าลูกนะ ตอนนี้โอ้โหผมว่าดาวอังคารนี่ดาวเกี่ยวกับการการมีอะไรกันดาวเครื่องเพศและการพูดอย่างนี้นะ เพราะนั้นถ้ามีอะไรกันช่วงนี้มีเกณฑ์จะติดลูกได้ง่ายเลยเพราะอังคารราหูเล็งกันอีกนะเออนั้นก็ฝากด้วย หรืออังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาอ่าแปลว่าช่วงนี้ความรักก็ระวังจะมีกิ๊กมีกักนะเราจะไปมีคนใหม่อีกแต่ไม่ดีนะถ้ามีแล้วหรือคนที่มาจีบเราอะเช็คเลยว่าจะมีเจ้าของอยู่หรือเปล่าไม่งั้นกลายเป็นกิ๊กไปเป็นมือที่สามเนี่ยมันจะไปกันใหญ่เดี๋ยวไปออกโหนกระแสก็จะไม่คุ้มกันนะครับนะก็ฝากด้วยหรือจะมีลูกใครอยากมีลูกช่วงนี้ทำการบ้านเลยมีลูกได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมมีอะไรกันต้องป้องกันนะครับบอกไว้ก่อนไม่งั้นต้องไปทำแท้งไปกันใหญ่เลยนะครับอ่าและท่านนี้ก็มามาดูดวงกับผมครับบอกว่าอาจารย์ดูแม่นมากค่ะดูแบบจัดเต็มทุกอย่างบอกแนวทางแก้ไขแนวทางเสริมดวงอีกแล้วเห็นไหมและแนะนำเพื่อนไปหลายคนเลยกำลังติดต่อมานะครับแล้วก็รีวิวอีกเสียงค่ะอาจารย์ดูละเอียดดูไม่รีบดูจนหนุ่มไม่มีอะไรจะถามอาจารย์ยังอ่างดวงไม่หยุดอ่าก็แน่นอนครับผมดูละเอียดผมลาออกมาแล้วสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับหรือ ใครที่อยากให้อาจารย์ไปออกอีเวนต์ อย่างภาพนี้อาจารย์ไปออกกับ อีซูซุครับโอ้โหวันเดียวหาเงินเข้า อีซูซุ อีซูซุได้เงินเป็นหลายสิบล้านมากเพราะขายรถได้หลายสิบคันเลยนะเพราะว่าก็คือใครที่จองรถก็จะได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์เกตเทวาแบบแม่นๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นดวงเกิดของเราเองเห็นไหมโอ้โหผู้ประกอบการท่านใดสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ อ่าต่อมาก็เป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังต้องดูแลนะครับเพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวถึงแม้ว่าจะออกจากเรือนอริแล้วในวันที่สองมิถุนาแต่ก็มีมีตำแหน่งเป็นปุปุปะปะครับมันก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้บ้างอะไรอย่างนี้หรือเป็นโรคเก่ากำเริบบ้างนะครับแล้วในช่วงต้นเดือนก็มีดาวอาทิตย์อีกไปอยู่ในเรือน มรณะกว่าจะย้ายออกก็คือกลางเดือนไปแล้ว นะครับก็อาจจะปวดหัว นะครับอะไรอย่างเงี้ยได้นั้นก็ดูแลสุขภาพแหละนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดาวศุกร์เดิมของท่านแหละถ้าดาวศุกร์เดิมของท่านได้ตำแหน่งดีอยู่ในภพสุภกรรมะราชาโชคลาภะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าตอนเกิดถ้าเป็นกาลกินีเป็นอริมรณะวินาศเป็นนิดเนี่ยมีเกณฑ์ป่วยได้แน่นอนและช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลง season change ดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้นะอ่าท่านนี้ก็บอกดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแม่นมากแม่นมาก่อนเลยนะทักมาแบบแม่นเวอร์แนะนำดีๆอีกเยอะหมอดูคนอื่นจะรีบไม่อันนี้ไม่รีบประทับใจสุดๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะอ่าเห็นไหมท่านนี้ก็บอกว่า ชอบ energy ของอาจารย์มากฟังแล้วตื่นเต้นตื่นตัวมีพลังดีจังเลยและเคยดูดวงอาจารย์ไปรอบนึงก็แม่นมากเห็นไหมมีรีวิวเยอะครับเพราะว่า ดูมาเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาคนก็เลยมารีวิวให้นะครับ อ่าสุดท้ายท้ายสุดเลขนำโชคครับโอ้โหโชคคุณกำลังมาแล้วนะครับผมก็เลยให้ไว้เลยห้าแปดหกสี่เจ็ดนะครับขอให้ชาวตุลเฮงๆรวยๆกันนะแต่ท่านนี้ก็บอกว่าจากที่ฟัง YouTube ของอาจารย์ เชื่อว่าหลายคนคิดอย่างนี้นะก็คือถ้าได้เลขที่อาจารย์ให้ไปซื้อแล้วถูกก็จะดูดวง เดือนแรกซื้อก็ถูกนี่สองเดือนก็ยังถูกเห็นไหมก็มาดูกันก็แม่นมากงานก็ใช่โชคลาภก็ใช่แนะนำน้องสาวให้มาดูก็ดูกันไปแล้วเห็นไหมเพราะนั้นใครอยากดูดวงก็จองมาได้เลยท่านนี้ก็บอกให้เล่นเลขอายุในคลิปนั้นปรากฏว่าเล่นสามสองก็ได้ลอตเตอรี่มาสองใบเห็นไหมดูดวงกับผมฟังคลิปผมบางทีรวยขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็ให้ Super Thanks มาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเพราะนั้นท่านใดอยากเป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์เกตเทวากด Super Thanks มาได้เลยนะครับอยู่ด้านล่างนี้นะตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันได้หมดเลยนะครับ อ่ะแล้วมาถึงเวลานี้ท่านใดที่อยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแลได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรและอาจารย์ก็มีวิธีการได้ภาพรูปดวงเราเองเอามาเป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลต้องทำอย่างไรถึงจะได้มาฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมาก